สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพบกันเช่นเคยนะครับจาก UD hydraulic นะครับผมช่างป๊อปปี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตัวซีล ที่ติดตั้งอยู่ที่แกนนะครับตัวนี้บางคนจะเรียกแกนบางคนจะเรียก head นะครับตัวนี้ใช้ปิดตรงหัวกระบอกนะครับตัวนี้จะมีลูกสูบวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้นะครับก็คือถ้าซีลตัวนี้รั่วเราจะสังเกตเห็น น้ำมัน hydraulic รั่วออกมาตรงแกนกระบอกได้เลยนะครับผม ก็คือ ซีลตัวนี้ ตัวแกนตัวนี้จะมีซีลหลักๆที่ติดตั้งอยู่ในตัวแกน ก็คือ1หลอดซีลนะครับหลอดซีลนี่คือเป็นตัวกันรั่วรับแรงดันโดยตรงนะครับ มีหน้าที่รับแรงดันไม่ให้รั่วก็คือถ้ามีน้ำมันรั่วก็คือสันนิษฐานคือหลอดซีลตัวนี้แหละครับพังครับ2ตัว wiper seal นะครับตัวซีลกันฝุ่นนะครับจะติดตั้งอยู่บริเวณนี้เพื่อป้องกันรีดสิ่งสกปรกนะครับป้องกันสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ในตัวกระบอกทำให้กระบอกรั่วกระบอกพังหรือเสียปนน้ำมันเข้าไปได้ครับ3ก็จะมีตัวนี้ก็จะมีบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะครับกระบอกบางตัวก็ไม่มีก็คือจะมีเป็น wearing ตัวนี้เขาเรียกว่า wearing จะเป็นตัวประคอง จะตัวป้องกันการเสียดสี ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะนะครับผมแล้วก็มี O-ring อันนี้เราคุ้นเคยกันทั่วไปก็คือจะเป็น O-ring นี่ก็จะเป็นตัวซีลกันน้ำมันรั่วอีกตัวหนึ่ง ในส่วนของอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว ซีลลูกสูบเดี๋ยวเราจะคุยกันในคลิปต่อไปนะครับเฉพาะคลิปนี้เราจะติดตั้งอยู่ที่ตัวแกนก่อนนะครับผมโดยเครื่องมือหลักๆที่ผมใช้ในการติดตั้งซีลเข้ากับตัวแกนผมก็จะใช้ตัว ติดตั้งตัวซีลบางคนก็สามารถ ใช้มือดันเข้าได้เลยนะครับแต่การติดตั้งผมจะใช้เครื่องมือพิเศษตรงนี้มันจะทำให้ง่ายและเร็วขึ้นนะครับประหยัดเวลา ครับผมเรามาดูการติดตั้งอันดับแรกผมก็จะติดตั้งตัว ผมจะติดตั้งตัวซีลของ ตัวประคองเข้าไปก่อนนะครับมันจะติดตั้งอยู่บริเวณนี้ผมจะทำการกดให้มันมีขนาดเล็กลงกว่ารูนะครับแล้วก็ ดันเข้าไปนะครับผม อันนี้จะติดตั้งไม่ยากเท่าไหร่ หลายครั้งที่ผมทำร่องกึ่งร่องเพื่อที่จะติดตั้งตัวนี้ครับจะยืดอายุการใช้งานของกระบอก hydraulic ได้ครับนี่เรียบร้อยแล้วครับต่อไปผมจะติดตั้งตัวหลอดซีลคือตัวสีน้ำเงินนี้ นะครับผม ตัวนี้จะติดตั้งหันเข้าด้านในนะครับ นี่ครับเครื่องมือที่ผมใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะได้วางลงเข้าไปในร่องนี้นะครับ ปึ๊บ มันก็จะรวดเร็วและง่ายแล้วก็จะ ป้องกันการเสียหายของซีลเรานี่ครับเรียบร้อยครับ อันดับ3ผมจะติดตั้งตัว wiper ตัวกันฝุ่นนะครับตัวกันฝุ่นนี้ จะหันปากฝั่งไปฝั่งตรงข้ามกับหลอดซีลเสมอนะครับเพราะว่าตัวนี้จะใช้รีดฝุ่นนะครับ นี่ครับตัวนี้ติดตั้งไม่ยากเราใช้มือดันเข้าได้นี่ครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับแล้วต่อไปผมก็จะติดตั้ง O-ring O-ring ผมจะมีขนาดใกล้ๆเคียงกันแต่ตัวหนึ่งจะเล็กตัวหนึ่งจะใหญ่นะครับในส่วนของตัวเล็กผมจะติดตั้งตรงนี้ตรงนี้จะเป็น backup ring นะครับตัวสีขาวบางทีก็ต้องเปลี่ยนบางทีก็ไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้ยังสภาพใช้งานได้ผมก็ไม่เปลี่ยน แต่ให้จำไว้เสมอว่า backup ring จะอยู่ด้านหลัง น้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้ครับ backup ring จะต้องอยู่ด้านหลัง O-ring เสมอนะครับ O-ring จะเป็นตัวรับแรงดันน้ำมันก่อนนะครับ นี่ครับ สังเกตดูจะนูนขึ้นมาจริงๆต้องนูนขึ้นมานิดนึงนะครับประมาณ 20-30% ของ diameter ของตัวนี้นะครับในส่วนของ O-ring ตัวนี้จะเป็นตัวซีลกันน้ำมันอีกชั้นหนึ่งอยู่ด้านหลังเกลียวนะครับไม่ให้น้ำมันซึมออกตรงเกลียวนะครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือพร้อมที่จะติดตั้งเข้าตัวกระบอกแล้วนะครับผม ง่ายไหมล่ะครับทุกคนครับยังไงก็ลอง เปิดคลิปหรือจำไปใช้ดูนะครับง่ายๆนะครับทำได้กันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับคลิปสำหรับ ud hydraulic เราหรือว่ามี ข้อปัญหาปรึกษาอะไรเกี่ยวกับกระบอก hydraulic ก็ติดต่อเรามาได้นะครับวันนี้เดี๋ยวก่อนแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเรามาดูการติดตั้งซีลเข้ากับตัว ลูกสูบนะครับผม ครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับผมที่ติดตามครับ